ค่อยเปิดปากเท่าไหร่
มา
อะไรไม่กินล่ะ
มัวแต่ลงรูปอยู่ขอบคุณนะครับประธาน
ต้องขอบคุณคนนี้เขาหรอก
อ่ะให้ชิมก่อน
มันไม่น่าอร่อยเลยอะ เห็นแล้วมันดูไม่ค่อยน่ากินเลย
เขาทำเองแต่ว่าประธานหั่นให้
ใครทำเองนะ
เขาทำน้ำจิ้มเอง
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เขาทำเองเธอ
เออ เขาทำเอง
อืม
ชอบกินแต่อะไรอย่างเงี้ย
บ้านฝั่งมีตั้งแต่เด็กไง มันไม่มีอะไรให้กิน มีมะม่วงต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน
ท้องไส้จะเสีย
ไม่เสียหรอก
โอ้ยหาแม่แล้วโอ้ย มานี่ นอนเข้าใคร นอนเข้าใครนอนเข้าใคร นอนเข้าใครเอาดิ เอาดิเอาดิ
หันกล้องมาทางนี้เหรอ
กินยั่วสิกินยั่วสิ กินยั่วน่ะ ไม่มีคนอ่ะเขาเห็นดิฉันไปซื้อมะม่วงเบามาที่งานใช่ไหม70 บาทแล้วเขาก็เนี่ยเขาก็เลยแบบ เขาขายอยู่เรื่องต้องถามเจ๊ปออ่ะแล้วก็เลยฝากเจ๊ปอมาให้
อืม
ก็บอกกิโลหนึ่งเท่าไหร่เอง ต้องถามเจ๊ปอก่อนจำ story ไม่ได้แล้วว่ามันว่าไง แต่รู้แต่ว่าคนที่ฝากมาให้เขาเห็นเราในไลน์ไง
เหรอ น่ารักมากขอบคุณนะครับ
ชิม ไหล <laughs> นางหล่อขึ้นนะฟิลเตอร์ค่ะ
ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ถ้ามีคนชมเธอสวยขึ้นเดี๋ยวจะบอกฟิลเตอร์
ก็ฟิลเตอร์จริงๆ <laughs> ก็ถูกก็เขาจะว่าสวยขึ้นเขาฟิลเตอร์ก็ถูกเนี่ย60ไม่ยอมซื้อกัน6006เนี่ยบ้านฉันเนี่ย
อร่อยวะ
บ้านยายก็61ไปซื้ออะไรกันก็ไม่รู้เลขที่หน้าซื้อไม่ซื้อ มีคนบอกว่าน้ำลายแตก
ก็มันอร่อยจริงอ่ะ บ้านฝั่งมีแต่ต้นมะม่วงไปก่อน ก็เลยแบบชอบกิน
บ้านใครไม่มีต้นมะม่วงบ้าง
แล้วลูกมันดกนะแม่ขอขายของเนี่ย แม่ว่าพ่อเองก็ไม่ตึกหรือสบายกันได้ยังอยู่ตะลั่ว
ไม่มีบ้านใครที่ไม่มีต้นมะม่วงครับ ทุกบ้านก็มีต้นมะม่วงหมดเพราะมันเป็น
บ้านใครไม่มีต้นมะม่วงพิมพ์มาครับ
เดี๋ยวจะซื้อมาปลูกบ้างไอ้พันธุ์ไอ้ต้นมะม่วงเนี่ย
ขอเป็นแบบเปรี้ยวๆนะ น้ำดอกไม้
ไม่ใช่มะม่วงนี่เลยมะม่วงเบาเลย เอาพันธุ์มะม่วงเบามาปลูก มีคนบอกไม่มีหลายคนเลย ไม่มีค่ะไม่มี ปกติมะม่วงมันเป็นผลไม้ที่แต่ก่อนทุกบ้านต้องมีแต่บ้านสมัยโบราณมันมี เพราะว่ามันต้องปลูกไว้กินไง เป็นผลไม้ที่ดูแลง่าย
บุ๊แซ่บเถอะวะ
แสบอยู่บอบักลา
มันต้องใส่นี่อีกเพื่อความกรอบ เออ
น้ำแข็ง
ไม่ใช่ กระเทียมเอ้ยหอมแดง
เนี่ยพอมีคำมะม่วงเบาอยู่ใต้
อืม เดี๋ยวจะดูก่อน จะศึกษาข้อมูลก่อน เที่ยวหน้า
อะไรอ่ะอะไรลูก มีความสุขเหรอ
หน้า
อ๋อพี่ดำมีความสุขเหรอ พี่ดำมีความสุขเหรอลูกมาแม่อุ้มมาตรงนี้มาอันนี้มาอุ้ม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 มานี่ตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้เอออึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
อีกหนึ่งจังหวัดภาคเหนือที่ไม่ว่าจะฤดูไหนก็เที่ยวได้ตลอดทั้งปีวันนี้เราเลยพามาเที่ยวน่านตามโซนต่างๆรวมถึงไฮไลท์น่าเที่ยวของแต่ละโซนเพื่อให้ง่ายกับการวางแผนการเดินทางค่ะเริ่มต้นที่น่านโซนเหนือได้แก่อำเภอปัวอำเภอท่าวังผาอำเภอเชียงรอง
อืม โอ้ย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 
แก่เนื่องจาก
ถูแม่ทำไม รักแม่เหรอโอ้รักแม่เหรอลูก
เที่ยวน่าน
โอ้รักแม่เหรอโอ้โอ้ถูถูถู
เขามีวิวสวยๆ
คันตาไปเนี่ย
และโซนก็เลยจะมีที่พักโฮมสเตย์
นี่มีตั้ง4,000น้ำดอกไม้มะม่วงแก้วขมิ้น
อืมแพงจัง
ทุกคนใครส่งของขวัญให้หน่อยนะ ขอของขวัญหน่อยนะ
ต้องไปตัดไอ้หั่นอันนี้เพิ่มนะ
เมื่อคืนโดนแซวหนักมากนะเจ๊แพรอ๋อเขาต้องแซวอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขารู้ว่ามาเล่นบ้านดิฉันถ้าแซวดิฉันได้ติป แต่เมื่อคืนให้ติปน้อยเพราะว่าไปแซวถึงคนที่ไม่อยากให้แซว
แต่ แซวใคร
แซวใครล่ะ
แซวใครล่ะ
แซวใครล่ะเออแซวใครล่ะ
อยากรู้
อยากรู้เหมือนกัน
แซวใครล่ะ
เออแซวใครล่ะ เอออยากรู้เหมือนกัน
ตะเหรอ
ป้าเหรอ
อืม
เออ เฮ้ยขาตั้งอันยาวไปไหนวะ
เออไม่เห็นเหมือนกันเพราะว่าจะเอามาไลฟ์อ่ะไม่เห็นเลย
เดี๋ยว ครั้งล่าสุดครั้งล่าสุด
ในรถเหรอ ไปไหนอ่ะ
ครั้งล่าสุดไลฟ์อันไหนวะ มีคนบอกเบียร์กระป๋อง
อร่อยวะ
แต่สนุกทุกตัวละครเลยเล่นดีอย่างมากอย่างครับเออเขาเล่นเข้าขากันค่ะเขาว่าเพื่อนกันทั้งนั้นไง
แต่ถ้าเธอไปเล่นก็บอกว่าได้
ไปหาดนี่ประทัดเนี่ยไปเกิดถามประทัดนี่
หัว สืบสวนมาหมดแล้วเมื่อกี้อะ
ใช่ไหม
ตอนแรกเป็นโขนก่อน เป็นโขนเสร็จปุ๊บพอแกจบมาออกมาจากโขนแกก็ เอ้ยเขาเรียกว่าสอนอะไรเงี้ยเวลาไปสอนก็สอนเป็นไปสอนเป็นคลาสอะไรเงี้ย feel นั้นแต่ก่อน
ใคร
ก็ทักไงพอถามแกตอนแกทำมะม่วงให้กินเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นโขน
แกเคยเป็นโขนมาก่อน สาบานประทักเคยเป็นโขนมาก่อนใช่ไหมครับ หัดโขนโรงเรียนนะฮะ
เหรอ
เธอจะเถียงทำไมล่ะขอถามมาแล้ว เราก็ศึกษาหาข้อมูลก่อนสินี่เห็นไหมล่ะไม่งั้นถ้าไม่แกไม่เดินมาเมื่อกี้ขอแพ้เลยนะ
อะไรไงต่อ
นั่นแหละเสร็จปุ๊บแกก็ ออกมาจากโขนเพราะว่าโขนแกแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบจริงๆแกไม่ได้เป็นครูนาฏศิลป์แกเป็นคนสอนเฉยๆแกเคยไปเรียนรู้มาอะไรเงี้ยแกก็แบบ feel แบบเออพอเรียนรู้มาแกก็มาแชร์ประสบการณ์ก็เลยแบบเป็นครูที่สามารถสอนได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกประทับว่าเป็นครู อืมแกเคยอันนี้แล้วขอถามว่า ป้าทักถ้าสมมติว่า ป้าทักเคยเล่นละครชาตรีแสดงว่าป้าทักต้องร้องเพลงได้แกก็บอกว่าอุ้ยป้าร้องเพลงเพราะนะ ร้องเพลงเพราะมากแกบอกอย่างเงี้ยก็แค่นั้นแหละ ไม่ทำอะไรเยอะ
ก็บอกแล้ว เขาเป็นครูมาก่อน
เขาไม่ใช่เรียนครูโดยตรง <laughs> แต่เขาเป็นโขนมาก่อนนะ
มันก็คันตา
อะไรนะ
คันตา
พันตาเหรอ
อืม
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ทำไม
อาหารไม่เพิ่มก่อนกระเทียมหอมแดงหมด
ยังไงทุกคน เปรี้ยวปาก <laughs> จะไปเล่นเครื่องเล่นแล้วจะไปนั่งนวดก้นละ จะนวดก้นละเดี๋ยวจะนวดก้น จะนวดก้น นี่เรามีเครื่องนวด เรามีเครื่องนวด จะนวดก้นก่อน ต้องมีผ้าปิดไว้เหมือนเครื่องประหารหัวสุนัข สิ่งที่ได้ไปต่อในปีนี้คือเครื่องนวด <laughs> โอ้ยโอ้ย สิ่งที่ได้ไปต่อ ในปีนี้เอานวดไทยแล้วกันนะ สิ่งที่ได้ไปต่อในปีนี้คือเครื่องนวดค่ะ โอ้ย อึ๊บ สแกนอยู่มันสแกนอยู่ มันกำลังสแกนอยู่ค่ะทุกคนใจเย็น สิ่งที่ได้ไปต่อในปีนี้คือเครื่องนวดค่ะ คันตา รู้สึกเหมือนเขามีให้เคมด้วยนะเครื่องเก่าเคมเครื่องใหม่แต่ไม่ใช่เคมอะมันแบบไป turn อะ เครื่องเก่า turn เครื่องใหม่เดี๋ยวไปอยู่บ้านใหม่ก็ต้องมีติดบ้านไว้ ตอนไม่เมื่อยอะทุกคนมันดีนะเห็นเขาไปนวดในห้างในเฮิ่งกันนะ คันตา ป้าชื่นก็รู้ไปหมดเนาะภูมิแพ้ขึ้นตาขึ้นอะไรเนาะ ว่าไปอีกแหละ สวัสดีค่ะ เสียงดังอะไร เสียงดังทำไม นวดละนวดละ ดิฉันเห็นบางคนนะเขานวดกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะนวดไปห้างต้องไปนั่งนวดอันนี้อย่างดีเลยเนี่ย ดิฉันซื้อมาเป็นตัวท็อปเลยนะรุ่นแบบตัวท็อปเลยนะ
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
อะไร
แมว
ทำไมอ่ะ
จับแมวเข้าบ้านมันก็แตกก็เดิน
ต่อไปก็เมื่อกี้มันก็อยู่ในบ้านนะ
ก็แม่เปิดบ้านตุ๊กวิ่งจิ้ว จับมาทัน โอ้ย ยายรดน้ำต้นไม้หน่อยอ้าวปูชาดำ ชาดำ
ดามลงมาเร็วลุกแล้ว <laughs> ลงมา ลงมาแล้ว
นอนแล้วเนี่ย ดำนอน
โอ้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 ทุกคน โอ้ทุกคน เป็นอย่างนี้
เอาไป
ตาแดง
เร็วๆนี่ทุ่มแล้วจะอาบน้ำนอนแล้ว พักผ่อนใจยา เออจะเออจะเออจะเออ ล้างมือไหนออกมาล้างให้แม่ก่อนนะ เอาตรงนั้น
ดูสมบูรณ์กว่าแต่ก่อนเยอะค่ะเพราะว่ากินอิ่ม
ดูต้องลดเยอะแล้วดู
เขาพูดถึงชาดำ
อ๋อ
เขาไม่ได้พูดถึงคน
เอง
เขาพูดถึงชาดำค่ะ
ขออภัยค่ะ
ดูเนี่ยนอนดึกเห็นไหมทุกคนเห็นไหม มาแล้วสิวเสวเริ่มมาแล้วเริ่ม สิวเริ่มมาเยือนแล้ว
ขออภัย
ปวดหลัง สิวสาวเหรอใช่เหรอคะ <laughs> สิวสาวเหรอใช่เหรออ่ะดีๆมันนวดดีจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็พอได้ไปจนอู้ตอนนวดที่แรกรู้สึกแบบตึงเจ็บมากเลยนะส้นขาหน้าขานวดแบบพอนวดบ่อยๆเข้ารู้สึกแบบชิน นานเข้ารู้สึกแบบเริ่มชิน คัน คันตา มันเป็นฟิลเตอร์ค่ะฟิลเตอร์เราปรับให้มันเนียน ฟิลเตอร์มันสามารถปรับได้นะปรับความเนียนของหน้าลองให้ฟิลเตอร์หลุดสินี่เห็นไหมฟิลเตอร์หลุด
แล้วอากาศมันเย็น
เนี่ยฟิลเตอร์หลุด
ๆหนาวมาเนี่ย
อืม เออไม่ได้หยอดเลยค่ะพี่ยุพินน้ำตาเทียมอ่ะ จริงมันต้องมีหยอดน้ำตาเทียมบ้างอะไรบ้าง เดินแล้วเราก็นวดกันอะไรกันไป
ใช่ป่ะ
ตามภาษาของเรา
กล้องพาไปที่นอนใช่ป่ะเอาว่าไปนอนชอบนอนไป อันนี้ไม่มีนั่นนะ
อย่าเพิ่งไปลดนะอันนั้นนะ มันไม่มีกระบะหรอก
ไม่สวยแล้วเธอจะพูดเบียดนี่ออกหรอก อะไรลูก
โอ้ยคัน
จะไปกินข้าว
คันตามาก ยิ่งขยี้ยิ่งแบบ ยิ่งขยี้ยิ่งแบบยิ่งเป็นเยอะ
ไม่เคยลุกเลยลูก
อ้าวไม่ได้ไปไหนอ่ะ
อะไร
ก็ถามหาไม่ได้หรอ
ถามทำไม
ก็เมื่อกี้เธอนั่งอยู่อ่ะ นี่
โอเค
ไม่เลิศ
มา เพื่อความแซ่บ
มันต้องใส่พริกสด
ยิ่งหมดไง
ใส่พริกสดเดี๋ยว ใส่น้ำปลาน้ำตาลพริกสดหัวหอมแล้วก็กุ้งแห้งเลิศ
เอากุ้งแห้งไหม
ไม่ครับเขาไม่ชอบกิน กินแล้วตดเหม็น
ก็ไม่เป็นไรเราก็นอนกันสองคน <laughs> แล้วก็ต้องไปใครก็ใครแหละ
ถ้าแกดูแมวให้ฉันแล้วแมวไม่มีใคร
ไม่ใครกับใครก็ต้องดมกันไปข้างหนึ่ง ไม่ต้องโทษกันเพราะอยู่กันแค่สองคนเท่านั้น ใช่ไหมคะทุกคน
ป้าเข้าบ้านฝากยายอาบน้ำนอนต้องผ่อนแล้วเนาะเออ โอ้ยยาย คนดูดีเลย เอาบ้า
ไปถึงเวลาแก
หนึ่งตัว เหลืออีกตัวนึง
Is this a story?
กี่บาทเอาตังค์มาจ่ายด้วยนะหล่อนยังไม่ได้จ่ายเงินฉันนะ
I don't know.
สตรอเบอรี่อ่ะ
แค่นี้แบบเลี้ยงแฟนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ จองกองกี่บาทเอามาเลยเดี๋ยวไปดูในบิน <laughs> มีเงินสดหรือพร้อมเพย์ได้หมดนะสแกนไหม
เออ
จะสแกนหรือว่าจะเงินสด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม ไหนหันมาสิ
เดี๋ยว
แพรรี่
โดน
<laughs> อร่อยเหมือนกันเนี่ย
หลอกด่าใช่ไหมสตอ หล่อนหลอกด่าใช่ไหมสตรอเบอรี่ใช่ไหม
หวานจังวะ เอาไหม
ไม่เอาอะ
ทำไมอ่ะ
คันตาจัง
หวานนะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารัก
เติมหวาน
อีกแล้วอีกแล้วเดินไปเดินมาอีกแล้ว
หวานเกิน
แล้วไปใส่น้ำตาลทำไมเยอะล่ะ ใส่น้ำตาลซะเยอะเชียว ไม่ค่อยจะตื่น <laughs> ทุกคน ใส่น้ำตาลเยอะ ใช่เป็นภูมิแพ้ นอนดึกไงทุกคนเนี่ยแล้วมันหลายวันติดกันใช่ไหมตั้งแต่คืนที่31 31แล้ววันที่1อีกวันที่2อีกเนี่ยจนวันที่3เนี่ย3วันติดกันเลย3วันติดกันเลยเธอทุกคนฉันนะ นอนดึกตื่นเช้ามันไม่ได้เลยเรื่องการพักผ่อนเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะทุกคนยิ่งอายุมากยิ่งต้องนอนให้เยอะ ร่างกายมันต้องซ่อมแซมตัวเองไม่งั้นมันจะอักเสบ
ก็ มาแล้วเอานี้นะแบบแซ่บนี่แหละ อืม
เออ
อร่อยมาก
เอออะไรนะ
เบิ่งเด้อ ทุกคนแบบแซ่บด้วยครับพี่น้อง หิวหิวหิว ทั้งสี่ครับแล้วก็
โอ้โอ้หัวทิ่ม
แซ่บ
แซ่บอีหลีบอก มันเป็นแนวใด
เพื่อมันหรอก แซ่บ ลงตัวครับเอาครับพิมพ์ดิ เห็นพี่แพรรี่เขาอยากกิน
อะไร
ไม่รู้อยาก
เออ
ไม่ต้องกินหรอกอ้วนแล้ว
จะมีตังค์นะฉันซื้อกินเองได้นะ
เออตามใจเถอะ
ไม่ง้อหรอก ฉันมีตังค์
เออ มีดอยู่นั่นมัน เออจริงเลยเออ
มีตังค์พี่ผม
ล้างหรือยัง
เอาแม่ไอ้ห้าง
ก็ของในห้างนั่นแหละล้างอีกทีนึง นี่แหละกินของไม่ค่อยล้างกัน
ลงมา
ไม่ได้หรอก
ล้างสตรอเบอรี่
โอ้ยหล่อนกินไม่ได้กี่ลูกแล้วยังไปล้างอยู่
เอ้า
โอ้โหกินจนจะหมดกล่องแล้ว
เออเพิ่งกินไปสองลูกเอง
คิดว่าเขาล้างมาให้เราแล้ว
นั่นแหละ
เขาล้างยังไม่ดีเขาก็แค่มาล้างลวก
อ๋อ ดูนะ
แล้วมันเกิดอีหยังกับความฮักเรา
ไปดูแบบ
อะไรอีกอะ
มันก็แบบ
โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะ
ไม่ใช่
ซัมนี่เด้อ เดี๋ยวค่อยเว้านำกันใหม่เด้อสุขุสุขคนเด้อ